โอ้โห <laughs> อาตมาจะรู้ไหมเนี่ยโยม อ่าถิ่นทุรกันดาร อะไรแหละเป็นถิ่นทุรกันดารโยม ร่ำรวยอยู่ในถิ่นทุรกันดารกับร่ำรวยใน อ่าในถิ่นใหญ่ โตรุ่งเรืองเนาะ อ่า อันนี้ มันก็เป็นผลบุญต่างกันประการแต่มันก็ต่างกัน บุญเนี่ย บุญกรรมสิ่งที่เราได้ทำเนี่ย เขาเรียกว่ากรรมกรรมดีนี่มันเกิดเป็นอานิสงส์ของบุญเนี่ย นะถ้าถ้าจะให้อาตมาตอบ ไปเลยมันก็ มันก็เหมือนว่าเราไปตอบในสิ่งที่ปัญหาที่มัน พระพุทธเจ้าไม่ไม่ให้เราคิด <laughs> ไม่ให้เราคิดนะโยมเรื่อยๆคำถามแบบนี้เนี่ยมันเป็นคำถามที่ไม่ควร ไม่ไม่ไม่ควร หรือไม่ควรคิดอ่ะเพราะงั้นไม่ควรคิด เพราะว่าถ้าเราคิดแล้วมันจะมันจะปวดหัวมันจะเป็นบ้า เออกรรมอย่างนี้มันมาจากอะไรกรรมอย่างนี้มันมาจากอะไรกรรมอย่างนี้มันมาจากอะไรเรื่องวิบากกรรม อ่าสิ่งที่ไม่ควรคิด <laughs> แล้วมาถามอย่างเงี้ยอาตมาบางทีอาตมาก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เพราะอาตมาไม่เคยไม่เคยอันนี้แต่ว่าถ้าจะจำแนกในเรื่องบุญเป็นบางอย่างก็พอตอบได้ที่อาศัยพระพุทธเจ้าเนาะอาศัยพระพุทธเจ้า แต่เรื่องกรรมนะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรคิดนะเรื่องวิบากกรรม ว่าเอ้ยมันมายังไงเนี่ยมันเป็นเพราะกรรมอะไรมันไม่จบไม่สิ้นนะเพราะว่ากรรมเนี่ยมันโอ้โหยุ่งเหยิง ไม่รู้กี่ภพไม่รู้ภพใดชาติใดเราเคยเกิดอยู่ที่ไหนเราเคยทำอะไร แล้วการให้ผลของกรรมการให้ผลของบุญเนี่ย การให้ผลของกรรมชั่วการให้ผลของกรรมดีเนี่ย มันสับ สับซับซ้อนมากเลยนะโยมบางกรรมบางอย่างให้ผลทันทีกรรมบางอย่างให้ผลชาตินี้กรรมบางอย่างให้ผลชาติต่อไปกรรมบางอย่างให้ผลชาติต่อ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 ไปอีกเอา เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนี้ แต่การที่มียศถาบรรดาศักดิ์ร่ำรวยแน่นอนแหละ ท่านเคยให้ทานเคยสั่งสมบุญมานะการที่มี รูปงามการที่มีโภคทรัพย์การที่ เราเพียบพร้อมไปด้วยรูป งามอย่างเงี้ยเสียงไพเราะอย่างเงี้ย แน่นอนท่าน มีบุญ บุญคือการให้ทานบุญคือการรักษาศีลบุญคือการภาวนานี่แหละบุญเหล่านี้มันจะส่งผลมา เนาะ มิฉะนั้น <laughs> ก็ตอบได้แค่นี้เนาะ